วันจันทร์ที่ 27 กันยายน 2564 เวลา 9:30 น.นายอภิญญา สุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 9 ประจำปี 2564 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย นางอุดมลักษณ์ สอนสาลี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย ด้านสหกรณ์ ด้านเศรษฐศาสตร์ ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้แทนสำนักงบประมาณ และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่อพิจารณาทบทวนแผนปฏิบัติการดิจิทัลกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานระยะยาว ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2562 ถึง 2566 แผนปฏิบัติการสารสนเทศและดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 การทบทวนแผนการบริหารทรัพยากรบุคคล กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานระยะยาว ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2562 ถึง 2566 แผนปฏิบัติการทรัพยากรบุคคลประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 และรับทราบรายงานสรุปผลการรับจ่ายเงิน กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผลการดำเนินงานการให้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน รายงานการบริหารสินเชื่อกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผลการสำรวจข้อมูลสถานประกอบกิจการต้นสังกัดของสหกรณ์ออมทรัพย์หรือสหกรณ์เครดิตยูเนียน ผู้ใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผลการประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปี 2564 ผลการสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 รายงานผลการประชุม หารือร่างตัวชี้วัดการประเมินผลการดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีบัญชี 2564 ร่วมกับกรมบัญชีกลาง และที่ปรึกษาด้านการประเมินผล และการรับฟังการนำเสนอ ผลการศึกษาฉบับสมบูรณ์ โครงการจัดทำแผนพัฒนาประสิทธิภาพ การบริหารจัดการกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โดยที่ปรึกษาจากศูนย์วิจัยเศรษฐศาสตร์ประยุกต์ คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงาน ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถาม การใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน